ดูข่าวลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์ช่วยคุณประจำวันที่ 6 กันยายน 2565 นะครับ หลายคนได้ไปลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐออนไลน์แล้ว แต่กรอกข้อมูลผิดจะแก้ไขอย่างไรดีนะฮะ หลายคนก็กังวลว่าจะแก้ไขได้หรือไม่ ล่าสุดนะครับทางธนาคารกรุงไทยนะครับ โดยเฉพาะเพจกรุงไทยแคร์เนี่ยได้ออกมาตอบคำถามนี้แล้วนะครับว่าไม่สามารถแก้ไขได้แล้วหากคุณลงทะเบียนไปแล้ว ให้รอจนกว่าจะประกาศผลในการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งการประกาศผลลงทะเบียนในรอบแรกเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างประมาณวันที่ 16 กันยายน จนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนะครับคุณผู้ชมลงทะเบียนออนไลน์ในช่วงเวลาไหนก็สามารถดูได้ณตารางนี้เลยนะครับ เขาเป็นการประกาศผลความสัมพันธ์กับกรมการปกครอง ถ้าหากว่าข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะขึ้นมาว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ให้คุณแก้ไขนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณลงทะเบียนผิดพลาดนะครับ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวรอการตรวจสอบข้อมูลของกรมการปกครองก่อนนะครับ คุณลงทะเบียนระหว่างช่วงเวลาไหนก็สามารถดูได้ตามตารางนี้เนาะว่าเขาจะประกาศผลลงทะเบียนเนี่ยวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณไปเช็คณวันเวลาดังกล่าวปรากฏว่าคุณเนี่ยลงทะเบียนสมบูรณ์ ก็รอพิจารณาผลอีกทีว่าคุณจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ประมาณเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นใครที่กรอกข้อมูลผิดแก้ไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับให้รอประกาศผลการตรวจสอบความสัมพันธ์จากกรมการปกครอง ถ้าหากว่ามันผิดพลาดจริงๆเขาจะบอกว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เราค่อยไปแก้ตอนนั้นนะครับ ก็อย่าลืมเซฟไว้ละกันวันเวลาดังกล่าวที่เขาจะประกาศตามนี้เนาะหากใครนะครับอยากติดตามข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รวมถึงการลงทะเบียนอะไรต่างๆ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์จะส่งข่าวการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการต่างๆให้คุณถึงหน้าจอ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารครับ
ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับจะกลับมาไลฟ์สดในวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคมเป็นต้นไป 4:30 ถึง 5:30 และเบอร์เดิมด้วย ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ที่ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ